วันพิเศษของเราไม่รู้เป็นวันพิเศษของเขาหรือเปล่า
ขอบคุณใครเป็นพิเศษ แล้วก็ถึงสุดท้ายก็คือแฟนๆ
ขอบคุณพีพีมากที่ไม่ได้มา
มาแล้วมาแล้ว
การแสดงแล้วอ่ะใครเชื่อว่าหนูอ่ะ
เชื่อสิเพราะว่าเราทำการหลอก
ไม่จริง
จริงเพราะว่าเราทำการหลอกแล้วก็ถามทุกวันถามทุกวันแล้วก็แบบว่าเกือบใจอ่อนหลุดแล้วนะ
ไม่ได้
เกือบใจอ่อนหลุดแล้วก็แบบ
เฮ้ยถ้าผมมาแล้วผมไม่รู้เนี่ยผมตอบไม่ได้เลยนะไม่มีเดินออกมานะมาบอกก่อนนะ
ตอนนี้พี่ก็เลยส่งคือที่ฟอร์จูนแล้วก็แล้วก็เรียกแก๊ปมาแล้วก็ให้แก๊ปแบบวนขึ้นมาส่งนี้แล้วก็ลงไปหลังรถ แล้วก็ขึ้นมาที่นี่แล้วก็แบบว่ามุดเข้ามา วันนี้เราเพลงดี เราเพลงเท่านั้นเจอแน่
มีอะไรเซอร์ไพรส์ผมปะเนี่ย แล้วก็ขอบคุณ พีพี ที่ ถึงแม้จะไม่ได้มาก็ส่งกำลังใจมาแล้วก็คอย support กันอยู่ตลอดนะครับผมก็ อย่างที่บอกว่า ตอนนี้ก็คือช่วงท้ายแบบท้าย
Happy birthday ลอง Happy Birthday อีกรอบหนึ่งได้ไหมฮะ
She said, boy, tell me. Yeah. She said, save your apologies. Baby, I just gotta know how long.